ฝาก 100 รับไปเลยนะฟรีสปิน เกมตำนานแห่งเพอร์ซิอุสครับ ได้ง่ายๆเพียงแค่ฝากครับ ไม่ต้องทำยอดถอนได้เลย นี่ไงครับ มาแล้วครับ 10 หมุน เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย มาถึงก็แตกเลยนะครับ โอ้โห ครึ่งกระดานเลยครับ โปรก็ดีเว็บก็แตกง่ายครับ มันสุดจริงๆครับเว็บนี้ ได้กำไรแบบจุกๆและยังไม่ลงทุนอะไรเลยนะครับเนี่ย ดูดิครับ เกมนี้มันแตกง่ายมากๆเลยครับ แตกทีก็ไหลแบบยับๆเลยครับ เอาเรื่องมากเลยนะครับเกมนี้เนี่ย แตกทุกดอกจริงๆครับ ใครไม่เล่นถือว่าพลาดนะครับเนี่ยโปรดีแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ เห็นว่ามีแค่เดือนละครั้งด้วยฮะ ใครเจอคลิปนี้ผ่านหน้าฟีดก็รับเข้ามาสมัครเลยครับ คุณโชคดีแล้วที่เจอเว็บโปรดีแบบนี้แถมแตกง่ายด้วย รางวัลก้อนโตมาแล้วครับ สุดติ่งกระดิ่งแมวสุดๆเลยฮะ กำไรโดยไม่ต้องลงทุนแถมถอนโดยไม่มี turn อีกครับ จบที่ 18,465 บาทนะฮะ อะไรจะได้เยอะแบบนี้ครับ หมุนฟรีนะเนี่ย ไม่ได้กระจอกงอกง่อยนะครับ ตอนแรก free spin spin ฟรีแบบไม่คิดจะให้มันแตกเลยนะครับเนี่ย แต่แตกมาให้แบบนี้มันดีสุดๆไปเลยนะครับเนี่ย แตกแล้วยังมีมาแตกให้อีกนะครับ ไม่ดูเปอร์เซ็นต์ด้วยครับ เว็บนี้เจ๋งมากๆครับ มาดูกันนะว่าจะจบที่เท่าไหร่ครับ โอ้โห อะไรขนาดนี้ครับเนี่ย นี่ขนาดไม่ได้ลงทุนสักบาทเดียวนะครับเนี่ย ได้มาตั้ง 34,905 บาทนะฮะ คุ้มผมแล้วครับงานนี้ โปรนี้มีถึงสิ้นเดือนนะครับ ใครยังไม่จัดจัดเลยครับ